สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพุทธธรรมนำปัญญาและดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะรายการพุทธธรรมนำปัญญาเป็นรายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องทางพระพุทธศาสนานะคะเพื่อให้เกิดให้เกิดปัญญาและก็นำไปสู่การปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเราด้วยปัจจุบันนี้นะคะท่านผู้ชมจะเห็นค่ะว่าสังคมของเราโลกของเรานะคะกำลังเผชิญหน้ากับหายนะกับวิกฤตการณ์หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัตินะไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำนะความไม่เสมอภาคนะคะแล้วก็นำไปสู่ความตึงเครียดในสังคมรวมถึงเกิดสงครามด้วยก็ตามหลายประเทศนะคะพยายามที่จะพัฒนาประเทศตัวเองให้เกิดความเจริญยั่งยืนประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็พยายามที่จะพัฒนาประเทศของเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่แตกต่างจากประเทศอื่นๆนั่นก็คือมีปัญหาตามมากับการพัฒนา ธรรมะนะจะเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาและก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างแท้จริงอย่างยั่งยืนได้อย่างไรวันนี้นะคะเราได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติเมธีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชาธิวาสท่านเจ้าคุณอาจารย์เมตตาเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
และทุกทุกท่านนะที่ติดตามสดับรับชมด้วย
เจ้าค่ะอยากจะเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์นะคะว่าธรรมะเนี่ยช่วยในการพัฒนาโลกของเราได้อย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์คะ
เบื้องต้นก็ต้องมองไปที่ว่าเกิดมีธรรมะขึ้น ธรรมะนั้นมันมีอยู่ก่อนแล้วคู่กับโลกมาแล้ว
เจ้าค่ะ
เรียกว่าโลกธรรม ภาษาบาลีท่านบอกว่าลาโภอลาโภอยัสโสยโสจะนินดาปสังสาจะสุขังจะดุขัง มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญสุขและทุกข์แปดอย่างนี้มันเป็นสิ่งประจำโลกคู่โลก แล้วมันก็วิปริณามธรรมามันแปรปรวน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่กันอย่างนี้ ธรรมะถามว่าแก้ปัญหาได้ไหมพระพุทธเจ้าทรงเห็นปัญหา เห็นปัญหาเรื่องคนต้องแก่ต้องป่วยต้องตายมันเป็นทุกข์สรุปก็คือเป็นทุกข์เพราะฉะนั้น ทรงค้นหาสิ่งที่จะมาแก้ปัญหานี้ได้
อือฮึ
แต่ค้นพบแล้ว แล้วก็บอกคนในยุคนั้นแล้ว ทั่วชมพูทวีปคือประเทศอินเดียเท่าที่ มีเวลานะสี่สิบห้าปีของพระองค์ และธรรมะนั้นพระองค์ก็ให้ไว้ไม่จำกัดแม้แต่พระสงฆ์ก็ไม่แต่งตั้งว่าใครเป็นหัวหน้าใครเป็นประมุขให้สงฆ์เป็นประมุขเลย แล้วก็ วางระเบียบว่า องค์ประมุขนั้นคือสงฆ์นั้นจะต้องปฏิบัติอย่างไร เมื่อพระสงฆ์ปฏิบัติไปตามแนวนั้นพระสงฆ์ก็จะอยู่ยั่งยืนได้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกได้ เพราะฉะนั้นธรรมะนี่ เป็นเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดที่จะช่วย ยับยั้งความวุ่นวายความทุกข์ความเดือดร้อนของคนในโลก จึงจึงกล่าวได้ว่า คนไทยเรานี่โชคดีที่รับพระพุทธศาสนามา
อืม
และทำให้สังคมไทยยั่งยืนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ประวัติศาสตร์ชาติไทยนี่ก็ คิดว่ายาวกว่าประเทศอื่นหลายประเทศนะ
เจ้าค่ะ
ประเทศที่ยาวกว่าเราก็เขามีมาก่อนแต่ก็กระจัดกระจาย ในบางประเทศที่ใหญ่ๆอยู่ในปัจจุบันเนี่ย แต่สรุปแล้ว สุดท้ายก็มายอมรับพระพุทธศาสนายอมรับคำสอนของพระพุทธเจ้า เอามาใช้แก้ปัญหาคน
แต่ว่าในทางกลับกันนะฮะท่านเจ้าคุณอาจารย์หลายคนกลับมองว่าเอ๊ะประเทศที่เขาเจริญก้าวหน้าขออนุญาตด้วยความเคารพนะคะเขาก็ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาหมดนะคะก็เป็นต่างศาสนาเราก็มีแล้วแถม ท่านมองในทางโลกนะฮะเราก็เข้าใจกันว่าเขาเหมือนจะเจริญกว่าเราด้วยเทคโนโลยีด้วยฐานะทางการเงินด้วยกำลังทหารหรือว่ากำลังทางเศรษฐกิจก็ตามแล้วถ้าเป็นเช่นนี้จะสวนทางกับ กับหลักพระพุทธศาสนาไหมเจ้าคะ
ก็ไม่ ก็คงไม่สวนทางอะไรหรอกเราเราเจริญด้วยความสงบสุข
อืม
เพราะมนุษย์ที่ต้องการความสงบสุข ที่อื่นประเทศอื่นชาติอื่นเมืองอื่นดินแดนอื่นเขาอาจจะเจริญจริง เจริญหูเจริญตาแต่ว่าความสงบมันไม่ค่อยมี ต้องแข่งขันกันชนิดที่ไม่ต้องมองว่าใครเป็นใคร ฉันเอาอะไรได้เท่าไหร่ฉันก็เอาเท่านั้น เอาในบ้านเมืองตัวเองไม่ได้ก็ไปไปแย่งชิง ผลประโยชน์ บนแผ่นดินอื่นประเทศอื่นเมืองอื่นก็มี
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราอยู่เป็นสุขใจเห็นว่า หลังจากที่เราตั้งหลักได้แล้ว ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มาแล้วนี่ เราไม่ไปแย่งพื้นดินใครเลย
เจ้าค่ะ
แล้วเราก็ไม่ไปชวนประเทศไหนทะเลาะเลยมีแต่ประเทศอื่นอาจจะมาชวนเราทะเลาะบ้าง แต่เราก็มีธรรมะ
อืม
ประจำใจก็เลยไม่ไป ร่วมทะเลาะกับเขาด้วยทำให้เราอยู่สุขสงบได้
แสดงว่าเราแปลความหมายคำว่า พัฒนาคำว่าเจริญแตกต่างกันไหมเจ้าคะพระอาจารย์ทาง ประเทศอื่นเขาอาจจะ แปลเป็นความหมายเรื่องความมั่งคั่ง อย่างอื่นที่เป็นเป็นรูปธรรมนะคะแต่เราเหมือนกับจะจะเป็นเชิงนามธรรมไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์คะ
เขา ที่จริงแล้ว อย่างนั้นก็ถูกนะคือเขาจะมอง เขามองความเจริญก็คือมองการ สิ่งสร้างขึ้นมา
อือฮึ
สร้างตึกสร้าง อะไรเทคโนโลยียานอวกาศไปโลกโน้นไปโลกนี้ได้
ยานอวกาศอืม ค่ะ
แต่ว่าเขาสร้างความ สุขกายสุขใจให้คนในชาติยังยังไม่ได้พอ
อือฮึ
แต่ของเราเนี่ยเราอยู่อย่างสงบสุขนี่คือคือคือความความสุขพิเศษมันอยู่ด้วยความสงบนี่ เรามาเรื่อยๆที่จริงแล้วเราอยู่ในประเทศไทยเรา ดูเหมือนว่าเราไม่ค่อยจะเจริญอะไรนะ
อือฮึ
แต่ถ้า เราได้ไปเยี่ยมเยือนประเทศอื่นหลายๆประเทศ เราจะภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรามากเลย
อ๋อ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมามันมีความสุขมากอย่างนั้น คุณอนุมาต้องเข้าใจนะคำว่า คนนะ แปลว่ามั่ว
<laughs> ไม่ใช่มนุษย์นะคะคนก่อนใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
มั่ว ใช่ใช่คนแปลว่ามั่ว
เจ้าค่ะ
ถ้าถ้าพัฒนาคนก็คือพัฒนาให้คนมั่วไปเรื่อยๆมันไม่ ขาดปัญญาส่วนมากขาดปัญญา แล้วปัญญานี้ไม่ใช่ปัญญาที่จะไปผลิตเทคโนโลยีนั้นเทคโนโลยีนี้
อ๋อ ค่ะ
เป็นปัญญาในการบริหารตนเป็นสำคัญ เราต้องการก็คือความสุข
อืม
ในการบริหารตนดี บริหารตนดีก็คือบริหารกายดีและก็บริหารจิตดี สองอย่างตรงนี้ ทางทางอื่นนั้นเขามองไม่เห็นเรื่องความสำคัญของจิต แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า จิตนี่แหละเป็นตัวสำคัญ คำพังเพยภาษิตโบราณ ของเราก็จึงบอกไว้ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตกับใจนี่ สิ่งเดียวกันนะ แต่เรียกหลายชื่อเรียกว่าจิตบ้างเรียกว่าใจบ้างเรียกว่าวิญญาณบ้าง
ค่ะ
เรียกว่ามานัตบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ก็
อืม
ก็คือตัวเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเราจะเห็นว่าเราพัฒนาจิตใจในพัฒนาตลอดแต่ระยะหลัง อาตมาเองก็ ค่อนข้างจะ ห่วงใยอยู่เหมือนกันเพราะว่าคนไทย ไหลไปตามกระแสโลกมากขึ้น
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้คิดถึงสภาวะจิตใจ เรื่องเด็กเรื่องผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยใกล้ชิดกัน ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
อืม
เมื่อก่อนนี่เด็กกับผู้ใหญ่นี่จะใกล้ชิดกัน ปู่ย่าตายายก็เหมือนแม่ กับของเราก็เหมือนกับท่านเป็นเป็นพ่อแม่เรานั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้บางคนไม่รู้จักเลยว่าพ่อปู่ย่าตายายเป็นยังไง
อืม
เพราะเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้เอาลูกของตัวเองไปพบปู่ย่าตายาย นี่นี่ก็น่าห่วงอยู่ ในการ พัฒนาพระพุทธเจ้าไม่ได้มองเฉพาะจิตใจอย่างเดียววัตถุก็พัฒนา
อืมเจ้าค่ะ
พัฒนาอะไรต่างๆอย่างอย่าง อย่างการสร้างถนนหนทางเนี่ย ก็ทรงยกย่องไว้เป็นตัวอย่างว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ มนุษย์สามสิบสามคนไปทำถนนหนทางเชื่อมเมืองอ่ะ แล้วมีคนอิจฉา เกรงบ้างพวกนี้จะเป็นโจรเป็นอะไรก็ไป เพชรทูลฟ้องร้องพระเจ้าแผ่นดินให้ลงโทษ
อืม
จับคนเหล่านี้ไปผูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็ เอาเสื่อลำแพนไปวางปิดไว้เป็นแถวเลยสามสิบสามคนแล้วใส่ช้างไปให้เหยียบให้ตายให้หมดนะ
อ๋อ เหรอคะ
แต่ทำไปทำมา คนเหล่านั้นก็คิดว่าเรา ใครทำอะไรเราก็เราก็ขอแผ่เมตตาให้เขานะให้มันเหมือนกัน
อืม
ในที่สุดช้างก็ไม่กล้าเข้าไปเหยียบ บังคับยังไงช้างก็ไม่เข้าไปเหยียบ
ค่ะ
ก็เลย พระราชาเสด็จมาดูดูก็สงสัยว่าทำไมอ่ะไปลองเปิดดูที่ถามก็ดูหน่อยที่ว่ายังไง ปรากฏว่าพระราชาทรงทราบว่ามันไม่ใช่เจตนาร้ายของเขาเลยเขาทำถนนเนี่ยก็จิตอาสาเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จิตอาสาทำให้คนสบายเนี่ย ก็เลยสั่งปล่อยหมดแล้วก็ มีพระบรมราชโองการสั่งลงโทษคนที่ไปเพชรทูล ว่าเป็นเรื่อง สร้างเรื่องขึ้นมาว่าให้ เราสั่งให้เอาช้างไปเหยียบเขา
อืม
ช้างยังรู้คุณคนแต่พวกเธอนี่ไม่รู้คุณคน เลย
เจ้าค่ะ
สั่งขังคุกคนเหล่านั้นหมดเลย
อืม
แล้วคนเหล่านั้นก็ทำหน้าที่ของตนไปเป็นจิตอาสาตลอดไป สุดท้าย สิ้นชีวิตไปเขาก็ไปเกิดในสวรรค์
อืม
เกิดในสวรรค์ตอนนั้นสวรรค์ก็ยังยังกระจายกันไปแต่ว่าเขาไปเป็นทีมกันนะนะเพราะทำงานด้วยกัน
อืมค่ะ
ก็เลยไปเกิดในสวรรค์ที่หนึ่งไม่มีชื่อมาก่อน สวรรค์นั้นเลยตั้งชื่อว่า ดาวดึงส์
ดาวดึงส์
ดาวดึงส์มาจากคำว่าตาวติงสะ มาจากชนสามสิบสามคน
อ๋อ
ดาวดึงส์แปลว่าสามสิบสาม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นจากคนสามสิบสามคนนั้นที่สร้างถนนหนทางให้คนเดินได้สบายเชื่อมเมืองเนี่ย
อ่าฮะค่ะ
เดี๋ยวนี้การเห็นไหมว่าการสร้างถนนหนทางที่ทำเรียบร้อยแล้วก็ มันเป็นบุญใหญ่หลวงนะ การเดินทางนี่ อาตมาภาพเองนี่เดินทางจากปากใต้มากรุงเทพนี่ ต้องรถไฟ
ค่ะ
ทั้งวันทั้งคืน กว่าตอนหลังก็มีตอนทางรถยนต์บ้างก็โอ้ยกว่าจะถึง นครหรือจากนครจะถึงกรุงเทพนี่ ดีที่ว่าจีวรมันเหลืองเหลืองแดงแดงอยู่แล้ว <laughs> แต่หัวนี่
เลยดูไม่ออกนะ
หัวนี่แดงหมดเลย
ฝุ่นนะคะ
ฝุ่น
แสดงว่าความเจริญทางวัตถุเนี่ย เราก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องมีการพัฒนาแต่ขอให้มีการควบคู่ไปกับการพัฒนาทางจิตใจอย่างเช่นคนที่มีจิตอาสาไปสร้างความเจริญทางวัตถุคือถนน
ถูกต้อง
อย่างในพุทธกาลใช่ไหมคะคราวนี้ถามพระอาจารย์ต่อนะอย่างปัจจุบันนี้ค่ะเราเองก็ก็เห็นอยู่ว่า
ถูกต้อง
เราต้องพยายามพัฒนาทั้งทางวัตถุนะคะเพราะเพราะเป็นไปตามสถานการณ์โลกแต่ว่าทางจิตใจเราใช้ธรรมะในการพัฒนาจิตใจคนได้สักแค่ไหนอย่างไรเพราะบางคนอาจจะพลอยบอกไม่ต้องมีศาสนาก็เป็นคนดีไม่ได้หรือ อืมค่ะ
เป็นคนดีได้ ไม่มีก็ได้ คนนับถือศาสนาอื่นก็เป็นคนดีได้
อืม
แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันดีขนาดไหนดีมีเกณฑ์มาตรฐานดีหรือเปล่า
อ่า
แต่ในทางพระพุทธศาสนานี่มีเกณฑ์แห่งความดีบ้าง
ค่ะ
คือการกระทำทางกายนี่ต้องดี ดีของทางกายก็คือไม่ไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่นไม่ไปเบียดเบียนทรัพย์สินคนอื่นไม่ประพฤติ ผิดประเวณีแย่งผัวแย่งเมียกันอะไรทำนองเนี้ย
เจ้าค่ะ
ไม่ไปล่วงละเมิด บุคคลที่ต้องห้าม ที่ยังไม่ถึงเวลาก็เขาห้ามกันนะเช่นลูกสาวของเราเนี่ย
ค่ะ
ใครจะมาล่วงละเมิดไม่ได้เพราะยังไม่อนุญาตอย่างเนี้ย
อืม
นั่นนั่นก็คือทางกาย
ค่ะ
ทางวาจาก็ต้องพูดดีพูดอย่างไรพูดดีพูด คำที่มันเป็นความจริง ไม่ต้องพูดกลบเกลื่อนตลบตะแลงหลอกลวงปลิ้นปล้อน พูดคำที่ก่อให้เกิดความรู้รักสามัคคีกัน ไม่ไม่พูดคำที่ให้เกิดความแตกแยก พูดในสิ่งที่มันเกิดความ ไพเราะหู ไม่ไม่ใช่พูดไปสักคำก็เพื่อนฟังแล้วขนพองสยองเกล้าขยักขยง
อือหือ
หรือพูดแล้วแล้วมันก่อให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
ไม่ใช่พูดแล้ว ทำให้มันเกิดโทษทำให้คนอื่นเสียประโยชน์อะไรทำนองเนี้ย
เจ้าค่ะ
ใจ ก็ทำใจให้ดีใจที่ดีก็คือใจที่ไม่ คิดด้วยความโลภละโมบโลภมากอยากได้จัดอิจฉาริษยาอะไรต่างๆคิดอาฆาตมาตร้ายพยาบาทปองร้ายคิดจะฆ่าคิดจะทำลายคนอื่นเขา
เจ้าค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือใจที่รับรู้ว่าอันนี้มันถูกอันนี้มันผิดตรงตามจารีตประเพณีตาม ระเบียบสังคมตามความถูกต้องตามที่คนทั้งโลกยอมรับกันว่าดี
อือหือ
นั่น ได้อย่างนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นตัว เกณฑ์ชี้วัดพูดภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าตัว indicator ว่าดีหรือไม่ดี
เป็นเหมือน เค พี ไอ เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอ๊ถ้าพูดถึง เค พี ไอ เชิงเปรียบเทียบในโลกปัจจุบันนะท่านผู้ชมพระอาจารย์คะอย่างบางคนบอกว่าหากเราไม่ทำผิดกฎหมายถือว่าเราเป็นคนดีได้ไหมคะหรือว่าจะเหมารวมสักขนาดนั้นก็ไม่แน่นอนคะ
ก็ก็อยู่ที่ว่าคำว่าผิดนั้นมันผิดให้คนเห็นหรือว่า ไม่ทำผิดแต่ว่าเพราะคนไม่เห็นถ้าเห็นแล้วมันผิดนะ
อ่า
ที่มันผิดบางครั้งก็ผิดจารีตไม่ไม่ถึงกฎหมายแต่ผิด ข้อกำหนดของสังคมของจาของ ชุมชนนั้นๆว่าเออเราตกลงกันนะว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
ค่ะ
แต่ทำไปทำมาพอรับหลังปั๊บก็ทำชนิดที่ใครไม่เห็นก็ถือว่าไม่ผิดก็อย่างนั้นมันไม่ใช่
อื มค่ะ
หรือทำไปผิดไปแล้วก็ไปดิ้นรนอย่างโน้นอย่างนี้ไปหาคนโน้นคนนี้มาช่วยว่าอย่าอย่าให้มันผิดและเดินทำนองอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
ของพระพุทธเจ้าจึงไม่ต้องใช้ทนายความ
เจ้าค่ะ
อ่า
ไม่ต้องมีอัยการไม่ต้องมีผู้พิพากษาเลยนะฮะ
ไม่ต้องมีอัยการ ให้มาอัตนาโจดยตานังปฏิมังเสตมัตตนา จงเตือนตนด้วยตนเองจงพิพากษาตนเองด้วยตนเอง
คือ แต่นั่นหมายความว่าก็ต้องก็ต้องมีเกณฑ์ชัดเจนรู้อยู่แก่ใจถึงความถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ มันมีเกณฑ์ตั้งอยู่แล้วว่าว่าเกณฑ์แห่งความดีความชั่วของคนเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ถ้าฟังอย่างที่พระอาจารย์พูดนะฮะเกณฑ์แรกที่อยู่ในสังคมโลกของเราในประเทศไทยของเราหนึ่งคือกฎหมาย
ใช่
สองต่อมาพระอาจารย์ที่กล่าวถึงก็คือกฎจารีตประเพณี
ถูกต้อง
ซึ่งอาจจะละเอียดกว่ากว่ากฎหมายแล้วก็กฎศีลธรรม
ใช่
พระอาจารย์คะถ้าสามประการนี้จะยืนยันความงดงามของคนความดีของคนเนี่ยนะฮะ ต้องถึงกฎศีลธรรม
ที่จริงแล้วถ้าถ้าว่าไปแล้วนะต้องตั้งหลักที่กฎศีลธรรม
ต้องตั้งหลักที่กฎศีลธรรมก่อนเลยใช่ไหมคะ
ต้องต้องตักต้องตั้งหลักที่ศีลถ้าตั้งหลักที่ศีลและจารีตอะไรต่างๆกฎหมายแทบจะไม่มีราคาเลย
ทำไมจึงกล่าวว่าแทบจะไม่มีราคาเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ ก็คิดดูว่าศีลห้าในข้อหนึ่งนะข้อหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์นี้หมายทั้งสัตว์ทุกชนิดบนโลกใบนี้
อืมไม่ใช่ฆ่าคนไม่ใช่ฆ่าสัตว์ใหญ่ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง
สัตว์อะไรก็
สัตว์อะไรก็ตาม
ก็ไม่ฆ่า
ไม่ฆ่าแล้วต้องไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายไม่รังแกอะไรต่างๆด้วย
เดี๋ยวบางคนก็ถามว่าแล้วจะกินอะไรล่ะครับพระอาจารย์
อันนี้อันนี้หลักการ แต่ว่าแต่ว่าหลักการนี้ถ้าสมมุติว่าคนไทย
ค่ะ
ตอนนี้สมมุติว่าเจ็ดสิบล้านคน
เจ้าค่ะ
แล้วก็ต่างศาสนาสัก สิบล้านคนเหลือหกสิบล้าน
อือฮึ
แล้วก็คนที่ ฆ่าสัตว์ทำการประมง
ค่ะ
สักสิบล้านคน
ก็ได้
ก็เหลือห้าสิบล้าน
เจ้าค่ะ
ห้าสิบล้านนี่รักษาศีล
อือฮึ
ข้อหนึ่ง
ค่ะไม่ฆ่าสัตว์
ไม่ฆ่าสัตว์
ไม่ค่ะไม่เบียดเบียน
ถามว่าคนสิบล้านนั้นไปไปทำการประมงได้ไหมเป็นอาชีพของเขาเขาก็ทำไป
อือฮึ
เขาอาจจะรักษาศีลก็อื่นก็ได้ผมว่าเราชาตินี้ต้องทำอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
เราก็ไปรักษาศีลข้อสองข้อสามข้อสี่ก็ได้
ค่ะ
ข้อห้าก็ได้นะ
อือฮึเขาจำเป็นฆ่าสัตว์เป็นอาชีพ
ใช่
แต่ไม่ได้มีอาชีพเป็นมือปืนรับจ้างฆ่าคน
ไม่ใช่
หรือทำร้ายคนอย่างนั้นนะคะอืม
ใช่ ก็ อย่างข้อที่สองก็ไม่ลักไม่ชอบไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันยาวไปหมดแหละ
ข้อนี้ยากเหมือนกันนะคะพระอาจารย์
ยากแต่ต้องทำให้ได้ถ้าจะให้สังคมเจริญ
แล้วทุจริตเชิงนโยบายนี่ถือเป็นบาปไหมคะ
หมดแหละเพราะเชิงนโยบายก็คือต้องไปเอา เขียนเป็นออกนโยบายไปยึดครองทรัพย์สินของประชาชนมา มันก็ผิดเหมือนกันนะ
ค่ะ
นั่นทุจริต
ค่ะ
ถือว่าทุจริตทั้งนั้น
อือหือ
ในการข้อสามเนี่ย ถ้ารักษาศีลไม่ผิดในกาม
ค่ะ
ไม่ผิดในกามที่จริงในกามนั้นจะพูดถึงในกาเมสุแปลว่ากามทั้งหลาย
อือหือ
กามทั้งหลายสิ่งที่เราเห็นและชอบใจก็เป็นกาม
อ๋อ
เช่นเราเราไปเห็นเขาขายเสื้อสวยๆเราไม่มีตังค์ไปไปแอบขโมยเสื้อมานี่อย่างเงี้ยมันก็ผิดไปแล้วนะ
อ๋อเจ้าค่ะ
อ่าหรือได้ยินเสียงไพเราะเราไปขโมยซีดีก็ไปก๊อปปี้ก็มาขายอย่างนี้มันก็ผิด
ค่ะอืม
อ่าเป็นต้นนะนะ
ค่ะ
หรือ ได้ลิ้มชิมรสอาหาร ร้านนี้แล้วมันอร่อยแล้วก็ไปไปอีกนะ
อือฮึ
ไปอีกทีหลังก็ไม่มีตังค์เอาไป
ขโมย
ไปขโมยของเขาเนี่ยมันก็ผิดนะ
อ๋อ
ยิ่งข้อสี่นี่ ยิ่งสำคัญมากอะ รักษาศีลข้อสี่แล้วไม่พูดเท็จเนี่ย
อ๋อ
อย่าลืมว่านี่เป็นเรื่องของสากลโลกเขานิยมกัน
เจ้าค่ะ
เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปประชุมระดับ สากลระดับโลกที่ไหน บทสุดท้ายมันก็ต้อง ลงบันทึกกัน ที่ว่าทำเป็นแบบสนธิสัญญาหรือแบบทรีทเมนต์อะไรกัน
เจ้าค่ะ
ก็ลงนามกันไว้
อือฮึ
อาจจะเพียงแค่ เอ็ม โอ ยู อะไรต่างๆแต่ต้องถือปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
เมื่อถือปฏิบัติถ้าถ้าถือปฏิบัติอย่างนั้นแล้วมักจะไม่ทำผิดกัน
อือฮึ
จากที่ตกลงกัน
ค่ะ
อย่างในโลกปัจจุบันเนี่ยเขาเขาพยายามพูดกันถึงเรื่องอะไรโลกสีเขียว
อือฮึความยั่งยืน
การ ความยั่งยืนแล้วก็โลกร้อนอะไรต่างๆเนี่ย
โลกเดือดอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าค่ะ
โลก ไปถึงโลกเดือดแล้วตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
ก็ ตกลงกันแล้วปฏิบัติได้กันหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าคนนั้นตระบัดสัตย์
ค่ะ
ประเทศนั้นตระบัดสัตย์ก็ไม่น่าคบนะ
ค่ะอืม
อาจจะมีประเทศอื่นลงโทษอะไรทำนองนั้น ยิ่งข้อสุดท้ายนี่ร้ายใหญ่เลยนะเรื่องสิ่งมึนเมาให้โทษทุกประการ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุราเมรัยเท่านั้นเพราะว่า จะไปตรัสทุกอย่างมันยาวเฟ้ยเลยเดี๋ยวก็จำกันไม่ได้อีก
ค่ะ
เพียงแค่สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีแค่นี้ก็ไปไม่ถูกแล้ว <laughs> ยอมรับไม่ถูกแล้ว
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเอาตรงนั้นแหละว่าอะไรก็ตามที่ เข้ากับสุราเมรัย
เจ้าค่ะ
ก็ก็ต้องเว้นถ้าเว้นสิ่งเหล่านั้นเนี่ย จะเห็นว่าเราเราจะ เซฟอะไรต่างๆอีกเยอะเลยสังคมจะน่าอยู่มากเลยสันติสุขมันก็เกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปสร้างตึก
ซึ่ง
สิบชั้นห้าสิบชั้นร้อยชั้นก็คนอยู่กันสุขสบาย
เจ้าค่ะแต่ว่าสันติสุขจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคนมีธรรมะใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์แต่
ใช่ แล้วแล้วก็ถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ยนะกฎหมายออกมาเถอะขนาดไหน
ก็ไม่มีคนทำตาม
คมคุมไม่อยู่
เจ้าค่ะแต่การที่คนจะมีศีลมีธรรมเนี่ยนะคะนั่นก็หมายความว่าเราพวกกำลังนึกย้อนนะนะท่านผู้ชมกำลังนึกย้อนที่ พระอาจารย์เคยเคยเล่าให้ฟังในคราวก่อนนะคะว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเวลาจะเทศสอนคนก็ยังต้องดูเลยว่าคนคนนั้นอิ่มหรือยังออยู่ในสถานการณ์หิวหรือเปล่านะฮะ
อืม ถูกต้อง
ถ้าเขายังไม่พร้อมก็จะยังไม่เทศสอน
อืม
ซึ่งในในหลักการตรงนั้นนะนะหลายคนบอกว่าเอามาเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะพระอาจารย์จะเข้าข่ายไหมว่าคนยังดิ้นรนคนยังปากหิวท้องไม่อิ่มแล้วจะเอาธรรมะมาใช้ได้อย่างไรเพราะว่าเขายังยังขอแค่ กินอิ่มไปในแต่ละวันก่อนซึ่งพอพอมีลักษณะปัญหาเช่นนี้ก็เลยวิตกว่า แล้วธรรมะจะมาตอนไหนได้ครับพระอาจารย์คะเพราะว่าเราจนกันอยู่เรามีปัญหากันเยอะ
เออ ธรรมดาคนเนี่ยเห็นแก่ตัวและพูดอะไรก็เข้าข้างตัวเอง ที่จริงอยู่ได้
ถึงจนก็อยู่ได้
ถึงจนก็อยู่ได้ในสังคมไทยเรานี่มันมันมันไม่จนอะอาหารมันเยอะแยะเลย
ไม่มีคำว่าอดตายใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีคำว่าอดตาย มันไม่ใช่เหมือนประเทศในแถบแอฟริกาบางประเทศ
อืม
ที่เด็กๆต้องไปนอนท้องกระแมวกระแมวรอรอวันสิ้นลมหายใจและอีแรงจะลงมาจิกกินนะ
อือหืออือ
บ้านเรามันต้องไม่มีอย่างนั้นและก็ ไม่ควรจะมีเลยแม้แต่ใดๆอาหารการกินข้าวสารอะไรข้าวเปลือกอะไรต่างๆมันมีเยอะแยะเลย เราส่งไปขายต่างประเทศไม่รู้เท่าไหร่
ค่ะ อืมอืม
ก็ยังเหลือเฟือแล้วก็ที่คนบริโภคกันเนี่ยในเมืองหลวงกรุงเทพนี่วันวันหนึ่งเป็นเศษอาหารไปกี่ตัน
ค่ะ อื
ถ้าหากว่าเราบริหารจัดการให้ดี มันก็อาหารเหล่านี้มันยังมีคุณค่าต่อคนอื่นอีกเยอะเลย
เรามีปัญหาในเรื่องของการ การบริหารจัดการ
การบริหารจัดการการที่คนจะมาบริหารจัดการคนจะมาดูแลคนจะเข้าใจถึงสถานการณ์ แล้วก็คนที่มีน้ำจิตน้ำใจที่จะทำเช่นนั้นร่วมกัน
คือเราได้ยินข่าวก่อนหน้านี้นะคะพระอาจารย์ท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินเมื่อเร็วๆนี้ที่มีคุณตาผูกคอ เสียชีวิตเพื่อที่จะเอาเงินชาปนกิจมาให้คุณยายไปใช้หนี้นอกระบบพระอาจารย์อาจจะเคยได้ยินข่าวนี้อยู่บ้างนะฮะ
อืม ก็ได้ยินอยู่
อ่าซึ่งหลายคนบอกต้องขนาดนั้นเลยเหรอเราเราต้องแลกด้วยชีวิตเลยเหรอกับการที่จะใช้หนี้นอกระบบกับการแก้ปัญหาทุนนิยมในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินกันเนี่ยฮะ
ในกรณีอย่างนี้นี่มันก็มี มีมีข้อน่าคิดอยู่เหมือนกันนะนะว่า <coughs> คนอื่นที่เขา
เป็นหนี้
เป็นหนี้มากกว่านั้น
อือฮึ
แต่เขายังไม่คิดแก้ปัญหาอย่างนั้น
อ่า
ก็ยังอยู่ได้
ค่ะใช่ค่ะใช่
ซึ่งซึ่งเท่าที่ฟังมาที่รัฐบาล ประกาศให้ให้ประนอมหนี้กันเนี่ย
ใช่ค่ะไกล่เกลี่ยหนี้สินลงทะเบียนอ่า
โอ้คน ลงทะเบียนประนอมหนี้กันเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็เยอะเลยคนที่เป็นหนี้กันอยู่แหละ
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น จะมีเพียงสักคนนั่นแหละ
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้พอ ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่ทำเช่นนั้นก็ ขอฝากไว้ว่าอย่าทำเลยทางออกมันมีแต่ขอให้คิดให้ดีเถอะ
อือฮึ ค่ะ
ส่วนคนที่ทำไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะ ปลงใจว่าในที่สุดแล้วมันมัน มันอะไรอ่ะ ท่านผู้นั้นก็ปุญญัคโยภาษาพระนะ
แปลว่าอะไรเจ้าคะ
หมดบุญแล้ว
อ๋อ
อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้แล้ว
ค่ะอืม
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะคุณตานะคนอื่นก็เหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
บางบางทีแม้เราได้ข่าวว่าเป็นแพทย์แต่ว่า
อืม
ต้องเสียชีวิตไปเพราะอย่างนี้มันน่าเศร้าเราอย่าไปโทษคนอื่นเลย
อืม
อย่าไปโทษคนอื่นเลยเรื่องอย่างนี้มันมันมันเป็นความสิ้นสุดของเขาแล้วสิ้นสุดอายุสิ้นหมดบุญก็ไปแล้วเขาก็ไป ทำบุญอุทิศให้ไปขอ ท่านเหล่านั้นอย่าไปพบสถานการณ์เช่นนี้อีกเลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้ามาไปฆ่าตัวตายเนี่ย ดีไม่ดีจะไปเจอเขาอีก เพราะไปด้วยความมืด
คือ อ๋อ
ในภพหน้าชาติหน้า ในทางพระพุทธศาสนาเรานี่ ยัง มั่นใจอาตมาเองก็มั่นใจว่า
อือหือ
เรื่อง อดีตชาติมี
ค่ะ
เรื่อง อนาคตชาติมี
อือหือ
เพราะฉะนั้น คนที่ตายแล้วไปเกิดใหม่ถ้าคนก็มีบุญวาสนาดีๆดีดีดีไม่ดีได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ปั๊บระลึกชาติได้ด้วย
อืมเจ้าค่ะ
อืมเพราะว่าถ้าเขาไม่ไปท่องเที่ยวอยู่ไกลนะ
ค่ะ
ไปไปถือภพโน้นภพนี้ภพนั้นภพโน้นยาวเฟ้ยไปเลยแล้วก็ค่อยกลับมาเป็นมนุษย์อีกอันนั้นจะ จะจะระลึกชาติไม่ได้
อืมเจ้าค่ะ
ยกเว้นแต่ว่าผู้มาแล้วก็ว่าผู้ที่ได้เคยสร้างสมบารมีมาเจริญฌานเจริญสมาธิอะไรต่างๆจิตสงบแล้วทำให้เขาจิตใจหนักแน่นจำสิ่งเหล่านั้นได้
เจ้าค่ะ แสดงว่าหลักแห่งการพัฒนาอย่างที่พระอาจารย์ได้กล่าวมาเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือพัฒนาในแง่ของจิตใจ พัฒนาในเชิง จิตวิญญาณซึ่งก็ตัวเดียวกันนะนะที่พระอาจารย์กล่าวมาไม่ใช่เน้นในเรื่องของความเจริญทางวัตถุ
ใช่ สรุปสั้นๆก็คือ พัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ขึ้นมา
อืมให้หายมั่วใช่ไหมครับพระอาจารย์
ให้หายมั่ว ให้จิตใจสูงขึ้น
ค่ะ นะเราจะ
แล้วเราก็จะไปได้แหละ
ค่ะเพราะว่าพระอาจารย์ได้บอกมาก่อนหน้านี้นะท่านผู้ชมก็คือคนแปลว่ามั่ว ใช่ไหมคะพระอาจารย์
เหมือนเหมือนเราคนกาแฟนะ
<laughs> นะ
ไม่รู้ว่าอันไหนกาแฟไหนน้ำตาลอันไหนคอฟฟี่เมตมา
อืมเจ้าค่ะ
มันแยกไม่ออกแล้ว
ค่ะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาคนเพื่อให้เป็นมนุษย์
อ่า
นะคะฉะนั้นวันนี้นะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะได้แง่คิดหลักธรรมจากท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติเมธีน้อมนำไปปฏิบัติกันนะเพื่อที่จะได้เกิดการพัฒนาตนเองแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศไทยของเรานะรวมถึงสังคมโลกด้วยวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ที่เมตตานะคะนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
เจริญพร สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามชมรายการพุทธธรรมนำปัญญาได้นะทาง NBT ค่ะวันนี้ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ